สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสรสเปอร์นะครับ ก็จัดให้กับแฟนสเปอร์นะครับ ตามที่สัญญาไว้นะครับ ถึงแม้ว่าข่าวสเปอร์นะครับ จะไม่ค่อยได้จัดให้เท่าไหร่นะ วันนี้นะครับจัดให้แน่นอนนะครับ เข้ารายละเอียดของรายการกันไปเลยนะครับ เรื่องราวของสโมสรสเปอร์นะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าว สรุปข่าวสโมสรสเปอร์กันช่วงค่ำวันนี้กันนะครับ ข่าวที่1นะครับเป็นเรื่องราวของ อันโตนิโอคอนเต้นะครับสถานการณ์นะครับ ผมยังจำในคอมเมนต์ของแฟน YouTube ได้นะครับว่าแฟนสเปอร์เนี่ยอยากจะทราบนะ 1. ใครจะมาเป็นโค้ช 2. สเปอร์จะเสริมทัพใครบ้าง 3. ไม่มีแฮร์รี่เคน ได้ไหมสเปอร์อ่ะเนี่ยคือประเด็นสำคัญเลยนะครับวันนี้นะครับผมขออนุญาตตามข่าวให้ทีละเรื่องเป็นเรื่องราวของอันโตนิโอคอนเต้นะครับกับสโมสรสเปอร์ล่าสุดนะครับเรื่องราวของผู้จัดการทีมคนใหม่ในเวลานี้นะ อันโตนิโอคอนเต้นะครับกำลังเจรจาขั้นสูงผมบอกไว้เลยนะว่าอันโตนิโอคอนเต้ น่าจะเป็น ผู้จัดการทีมคนใหม่ของสโมสรสเปอร์ครับ คอนเต้กำลังเจรจารายละเอียดขั้นสูง แหล่งข่าวที่ยืนยันได้ก็คือฟาบริซิโอ โรมาโน แล้วก็ในหลายๆสื่อนะครับที่ผมนำเสนออยู่ตอนนี้เนี่ย ยังไม่มีการ Official แต่มีการคาดการณ์กันว่า อันโตนิโอคอนเต้นะครับ อดีตผู้จัดการทีมอินเตอร์มิลานจะกลายเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของสโมสรสเปอร์ครับ สนุกแน่พรีเมียร์ลีกเนี่ยนะเอาละทีนี้ ก่อนที่คอนเต้จะเซ็น มันมีเรื่องของพอช ปเชติโน ผมจะสรุปเรื่องของพอชแบบเร็วที่สุดเลย คือพอชเนี่ยเหลือสัญญา2ปีกับปารีสแซงต์แชร์แมง พอชได้แจ้งให้กับบอร์ดบริหารของปารีสไปแล้วนะครับว่าเขา อยากจะกลับไปอยู่กับสเปอร์ แต่ปรากฏว่านะครับ เขาเรียกว่าผู้อำนวยการด้านกีฬานะครับเลโอนาร์โด ก็ออกมายืนยันชัดเจนนะครับว่า สโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ happy กับการทำงานของพอช และจะไม่ปล่อยพอชออกไป ชัดเจนไหมครับพอชก็จะไม่กลับมาอยู่คุมสเปอร์แน่นอนนะครับทีนี้ทางฝั่งสเปอร์เองเนี่ยเจรจากับผู้จัดการทีมหลายคนมากจนคนล่าสุดเนี่ยก็คือคอนเต้เนี่ย น่าจะมีโอกาส say yes มากที่สุดนะครับผมเชื่อว่าพรุ่งนี้เช้านะ ผมจะได้เห็นข่าวดีของแฟนสเปอร์อันนี้ผมพูดล่วงหน้าไว้ก่อนเลยนะพูดล่วงหน้าไว้ก่อนเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของอีกหนึ่งตำแหน่งที่สโมสรสเปอร์กำลังเจรจาอยู่นะครับก็คือตำแหน่งผู้อำนวยการด้านกีฬา หรือผู้อำนวยการทั่วไปอะไรประมาณนี้นะครับเขาเจรจากับอดีต ผู้อำนวยการของยูเวนตุสก็คือฟาบิซิโอ พาราติซี ทีนี้ ในคลิปนี้ผมจะพูดให้จบนะครับคือสเปอร์เองเนี่ยได้ยื่นข้อเสนอให้กับฟา บิโอ ปาราติซีนะครับอดีตผู้อำนวยการของยูเวนตุสเข้าเป็นผู้อำนวยการคนใหม่ผู้อำนวยการฟุตบอลคนใหม่เลยของสเปอร์ แล้วการเจรจาขั้นสูง น่าจะ say yes รายละเอียดเชิงลึกบอกไว้ว่า say yes นะครับ ได้ทั้งโค้ชได้ทั้งผู้อำนวยการฟุตบอลเขาเขียนไว้อย่างนี้นะ พรุ่งนี้เช้าผมเดาว่านะ ต้องมีการ Official แน่ เพราะว่าเจรจาขั้นสูงสุดท้ายละนะครับมันเหลืออะไรคำว่าเจรจาขั้นสูง เหลือเงินเดือน กับสัญญา2อย่างนี้นะครับในสื่อต่างประเทศระบุไว้นะครับพูดประเด็นเดียวนี่จบไหมเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตดูรายละเอียดต่อนะ ทีนี้อันโตนิโอคอนเต้เหมาะกับสเปอร์ไหม 1 เหมาะ เขาเคยคุมเชลซีอยู่ในลอนดอนเหมือนกัน 2 ไม่มีอะไรต้องปรับตัวเพราะเขาเคยคุมทีมในพรีเมียร์ลีกมาก่อนนะครับแล้วก็เข้าใจว่านะ ข้อเสนออะไรหลายอย่างตอนนี้ ตัวของคอนเต้เองเนี่ยก็ happy นะครับที่จะกลับมาทำงานในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งนะครับก็ เดี๋ยวมีอะไรอีกที่สำคัญคือผมพยายามจะไล่ตาม ประเด็นของข่าวไปนะครับฟังไปเรื่อยๆนะครับในส่วนของ ทางสโมสรแฟนบอลไม่มี feedback กลับมานะในตอนนี้นะอ่ะประมาณนี้นะครับสรุปนะครับอันโตนิโอคอนเต้นะครับจะกลายเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของสโมสรสเปอร์รอ official อย่างเป็นทางการส่วนผู้อำนวยการด้านฟุตบอลนะครับผู้อำนวยหรือเขาเรียกกันว่าผู้อำนวยการฟุตบอลเนี่ยก็จะเป็นฟาบิซิโอ พาราติซีนะครับอดีตผู้อำนวยการของยูเวนตุสประมาณนี้2คนนี้นะครับรอ official นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแฮร์รี่เคนกันนะครับก็ประเด็นมันเปิดตรงที่ว่าพอชจะกลับมาเนี่ยเขาอาจจะรั้งเคนได้แต่ตอนนี้พอชไม่กลับมาแล้วนะครับสำนักข่าวต่างประเทศนะครับก็ได้สัมภาษณ์แฮร์รี่เคนนะที่แคมป์ทีมชาติอังกฤษนะเรามาฟังบทสัมภาษณ์หน่อยนะครับ แฮร์รี่เคนนะครับเปิดเผยว่า มาริซิโอ โปเชตติโนนะครับเป็นเพื่อนที่ดีของเขานะ ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนนี้นะครับแนบแน่นเหนือกว่าฟุตบอล เหนือกว่าฟุตบอล แนบแน่นมากนะครับและทีนี้เนี่ย ตัวของพอชเองนะครับไม่สามารถกลับมาคุมสเปอร์ได้ ทีนี้ประเด็นสำคัญอยู่ที่เคนแล้วนะครับเคนเนี่ยต้องการที่จะออกจากสเปอร์ในช่วงของซัมเมอร์นี้เลย และสโมสรที่เป็นเต็งหนึ่งนะครับที่ตกเป็นข่าวก็คือสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ คือถ้าเมื่อเช้านะครับใครไม่ได้ดูสรุปข่าวการย้ายทีมสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องกลับไปดูรายละเอียดผมบอกไว้ก่อนเลยนะเพราะอะไรเพราะเคนจะบอกไว้ชัดเจนแล้วก็ซิตี้ อย่างประธานสโมสรน่ะ เขาบอกเลย ถ้าเป็นกองหน้านะจะมีแค่2คนนี้กองหน้าระดับท็อปก็คือแฮร์รี่เคนกับเอลลิงฮาลันแต่ถ้าเป็นมิดฟิลด์ก็จะเป็นดิวเบอร์1คือแจ็คกิลิสประธานสโมสรยืนยันจะทุ่มเงินก้อนใหญ่แน่ซิตี้นะครับทีนี้เคนกับสเปอร์ยังไงต่อ พรุ่งนี้ ถ้า official เรื่องของอันโตนิโอคอนเต้นะครับ เขาต้องเปิดการคุยกับเคนแน่นอนนะครับเพราะว่าแฮร์รี่เคนในตอนนี้ยังไม่ถูกขายออกไปนะครับก็อัปเดตสั้นๆประมาณนี้นะครับว่าพอชกับตัวของแฮร์รี่เคนเนี่ยเขาสนิทกันมากจริงๆแล้วก็เป้าหมายต่อไปของเคนคืออะไรพูดไปหมดแล้วนะครับตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมูซาซิโซโก้กันนะครับจริงๆอยู่เฉยๆก็ได้นะมูซาซิโซโก้เนี่ยไม่ใช่เรื่องของเขาเลย มูซาซิโซโก้เนี่ยมาวิจารณ์เคนเรื่องความสำเร็จ จริงๆอ่ะผมไม่เชื่อว่าเขาอยากเป็นข่าวหรอกแต่เขาอ่ะไม่ควรพูด แฮร์รี่เคนเนี่ย ตัดสินใจที่จะอำลาสเปอร์จริงแต่ปรากฏว่าไปวิจารณ์ตัวของเคนว่าไร้ถ้วยรางวัลมันไม่โอเค เนี่ยผมเอาคำดีๆเลยนะไร้ถ้วยรางวัลมันไม่โอเคทีนี้เขาก็เอาไปเปรียบกับหลายๆคน เอาไปเปรียบกับหลายๆคนว่าคือเขาเชียร์ให้เคนย้ายทีมอะ ซึ่งแนวโน้มมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับซึ่งมูซาซิโซโก้ผิดไหมไม่ผิดแต่ไม่ควรพูด ไม่ผิดแต่ไม่ควรพูดนี่แหละประเด็นอยู่ตรงนี้นะครับทีนี้ มิดฟิลด์วัย27 ปีนะครับไม่ใช่สิมุสอันนั้นเคน ซิโซโก้ในงานเข้าเลยแฟนสเปอร์นี่ถล่มแหลกเลยครับ ก็จริงๆแล้วมันก็ไม่ควรพูดจริงๆนะครับเคนจะย้ายก็เป็นเรื่องของเคนเขานะเราไม่ใช่เขาเนี่ยก็อยู่นิ่งๆดีกว่านะครับซิโซโก้ได้ให้สัมภาษณ์กับฟุตเมคาโต้ อ่ะฟังบทสัมภาษณ์เลย มันก็เหมือนกับนักเตะหลายๆคนนั่นแหละ ที่ต้องการคว้าแชมป์ มันคือเกียรติประวัติสูงสุดของนักฟุตบอลการคว้าแชมป์เนี่ยมันสูงสุดกับนักฟุตบอล เป็นเรื่องที่น่าเศร้าและความล้มเหลวนะครับสำหรับแฮร์รี่เคน เนี่ย แต่ผมไม่รู้จักเขามากเท่าไหร่หรอกนะแต่ผมรู้แค่ว่าเขาต้องการที่จะย้ายออกจากทีม ผมขออวยพรให้เขา ประสบความสำเร็จได้ทุกแชมป์ตามต้องการ จบเลยประโยคท้ายเนี่ยบทสัมภาษณ์มูซาซิโซโก้อะผมไปตามหามันจนได้นะครับ อวยพรให้เคนโชคดีอ่ะคือถูกแต่ผิดเพราะเคนยังไม่ได้ย้ายนะครับแฟนบอลก็เลยถล่มกันเละเลยนะครับประมาณนี้ก็ฟังให้มันขำๆแล้วกันเนาะเขาเลยเนี่ยนี่แหละครับปากประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของเอมิกี้พอชผมพูดไปแล้วเนาะในไม่พูดละมาที่ประเด็นอื่นดีกว่าพาราติซี่ผมพูดไปแล้วนะ เจรจา2คนมาต่อกันที่เรื่องราวของ โหประเด็นของสเปอร์ลูดิเกอร์มา เรื่องราวของลูดิเกอร์เนี่ยไม่ใช่ไปปะทะกับเควินเดบรอยนะครับแต่เป็นเรื่องราวที่ลูดิเกอร์ในช่วงเวลาที่แย่ ที่สเปอร์สนใจลูดิเกอร์ครับ ตามรายงานจากอาร์สนะครับรายงานว่า สโมสรสเปอร์เนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยสนใจที่จะเซ็นสัญญากับลูดิเกอร์ ในสื่อต่างประเทศอย่างฟุตบอลอินไซเดอร์ยังบอกเลยนะครับว่าสเปอร์เนี่ยมีแผนที่จะคว้าตัวลูดิเกอร์นะสเปอร์มีแผนที่จะคว้าตัวลูดิเกอร์แต่ปรากฏว่าไม่สามารถที่จะคว้าตัวได้เนื่องจากในเวลานี้หลังจากที่ลูดิเกอร์เนี่ยโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเขาพร้อมที่จะต่อสัญญากับสโมสรเชลซีต่อไปนะครับลูดิเกอร์ตอนแรกเนี่ยแทบจะไม่มีอนาคตแล้วนะ ในยุคของแฟรงค์แลมพาร์ดอะไรเนี่ยมันไม่โอเคไงแต่พอมายุคนี้ปุ๊บทูเคิลปั้นใหม่เลยนะครับก็คาดการณ์กันว่านะครับตัวของลูดิเกอร์เนี่ยก็จะไม่ย้ายออกจากเชลซีมาอยู่กับสเปอร์แล้วนะครับแล้วก็พร้อมที่จะรับสัญญาระยะยาวจากเชลซีต่อไป ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกกันนะครับก็เรื่องราวของสเปอร์เนี่ยมีนักเตะของสเปอร์เนี่ยติดด้วยนะครับก็คือเดาไม่ยากอะแฮร์รี่เคนนะครับก็แฮร์รี่เคนนะครับเป็นหนึ่งในผู้เล่นยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกนะครับมีใครบ้างเอาลองฟังอีกรอบเนาะ เควิน บรอยอันนี้ชัดเจนนะครับแล้วก็เป็นรูเบนดิอาสชัดมากบรูโน่ เฟอร์นันเดสอันนี้ชัดสุด แล้วก็เป็นแจ็คกิริสแฮร์รี่เคนเมสันเมาส์โมเมซาร่าโทมัสซูเชสนะครับก็ ถือว่าโอเคชัดเจนนะครับว่าพวกนักเตะมีนักเตะหลายๆคนนะที่เล่นยอดเยี่ยมแต่บางครั้งเองต้องโฟกัสที่เนี่ยผลงานดังๆนักเตะคนดังประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสตีเฟนเบิร์กไวน์กันนะครับล่าสุดนะอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเนี่ยต้องการเซ็นสัญญากับสตีเฟนเบิร์กไวน์นะครับก็ล่าสุดเนี่ยเพิ่งย้ายมาอยู่กับสเปอร์ได้ยังไม่น่าจะ18 เดือนแล้วนะแป๊บเดียวเองนะครับปีกว่าๆแล้วแต่ปรากฏว่าในตอนนี้เองเนี่ย ดูเหมือนว่านะครับสโมสรสเปอร์เนี่ยอาจจะยอมขายสตีเฟนเบิร์กไวน์ให้กับสโมสรอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับก็เบิร์กไวน์วัย23 ปีนะครับลงสนามทุกรายการให้กับสเปอร์ไปทั้งหมด51 นัดนะครับยิงไป12 ประตู โอ้โห51 นัดยิงไป 12 ประตูนะครับสตีเฟนเบิร์กไวแล้วก็พรีเมียร์ลีกเนี่ยได้ลงแค่ 13 นัดแค่นั้นเองนะครับก่อนหน้านี้มูรินโญ่คุมทีมนะครับแล้วก็เป็นไลอันเมสันมาทำหน้าที่แทนปรากฏว่าเบิร์กไวเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะกลายเป็นนักเตะหลักของทีมได้นะครับก็เห็นได้ชัดว่านะเบิร์กไวเองเนี่ยหนึ่งสภาพแวดล้อมการปรับตัวเนี่ย ผมเชื่อว่านะคนที่ดึงศักยภาพของเบิร์กไวมาได้ดีที่สุดก็คือเจ้าตัวเองผมพูดอย่างนี้เลยนะเพราะว่าอะไรจริงๆถ้าเป็นอีกหนึ่งมุมมองนะเมื่อมีการเซ็นสัญญานักเตะและคุณจะไม่เล่นให้กับสโมสรนั้นเขาจ้างคุณเล่นไงแต่ปรากฏว่าเบิร์กไวเนี่ยฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็ในตอนนี้เองดูเหมือนว่านะครับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเนี่ยจะเสนอเงินประมาณ13ล้านปอนด์ในการซื้อ ในการเซ็นสัญญากับสตีเฟนเบิร์กไวนะครับแต่ เอ๊ะ เสนอแค่13เองเหรออีตอนสเปอร์เขาซื้อตั้ง 21.5 ล้านปอนด์น่ะหรือประมาณ25ล้านยูโร ซื้อถูกครึ่งนึงเอาว่ากันไปประมาณนี้นะครับ หมดหรือยังอ๋อปิดประเด็นนี้เลยนะครับข่าวที่อัปเดตผมเอาแต่ที่ออกมาใหม่ๆนะที่เหลือก็ไว้ลุ้นพรุ่งนี้เช้านะครับเรื่องราว Official ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับเป็นเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเมื่อกี้ผมพอจะเกริ่นๆมานิดนึงนะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็ยืนยันโดยประธานสโมสรนะครับก็เขาก็บอกแล้วนะว่าเขาจะเซ็นสัญญากับแฮร์รี่เคนให้ได้นะครับหรือไม่ก็เป็นเอลริงเฮลันนะครับเอลริงฮาลัน แล้วก็ในตำแหน่งมิดฟิลด์เนี่ยเบอร์หนึ่งก็จะเป็นแจ็คกริสซึ่งแมนซิตี้เนี่ยตั้งเป้าไว้แล้วนะแต่ปรากฏว่าสถานการณ์ในตอนนี้นะครับสเปอร์เนี่ยจะตั้งโค้ชน่าจะวันพรุ่งนี้ เคนอาจจะยังไม่ถูกขายนะครับเพราะว่าสัญญายังเหลืออีกตั้งเท่าไหร่นะ 2-3 ปีประมาณนี้ช่วงเดือนเศษๆเนี่ยนะครับก็สรุปนะสเปอร์เนี่ยถ้าตั้งอันโตนิโอคอนเต้นะผมมองเกมเลยว่าเขาไม่ปล่อยแฮร์รี่เคนแน่นอนนะครับแต่อย่างน้อยเปลี่ยนโค้ชก็ มันก็น่าลุ้นดีอยู่นะครับก็ประมาณนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวสโมสรสเปอร์นะครับในช่วงค่ำคืนนี้นะครับนี่คือเรื่องราวที่อัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับก็หลังจากนี้นะครับผมก็จะพยายามทำข่าวให้กับหลายๆสโมสรนะครับหลายๆท่านก็ขอผมในช่วงที่พิมพ์คอมเมนต์เนาะผมก็จดเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย จดไว้นะครับก็จะพยายามทำแล้วกันนะครับโอเคตามนี้นะครับนี่คือสรุปข่าวสโมสรสเปอร์ทั้งหมดในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ